ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ อยู่ผมเคดวันเกมเบอร์ซีเฮวันนี้ก็จะมา เล่น map ที่ชื่อว่า All Star Tower Defense ครับ มีคนขอมาก็ค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะ แต่ก็เล่นนะครับ คนเขาสาขอมาเราก็ต้องเล่นเนาะ ครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมเหมือนคล้ายๆ Tower Defense นะครับ แต่ว่ายังไงวะอธิบายไงดีแต่มันจะเป็นเหมือนในรูปแบบอนิเมะอะครับ มันก็ไม่แตกต่างอะไรมากหรอกเออ เล่นไปเถอะนะครับผม โอ้มันอะไรวะเนี่ย มีสิบห้า wave เหรอโอ้น้อย <laughs> น้อยแต่กูแพ้แหละ อันนี้อะไรเนี่ยโกคูปะ น่าใช่ อัปเกรดก่อนสี่ร้อยเลยเหรอ ผมรอซื้อตัวนี้ก่อน ปุ๊บ เห็นมันยิงขนาดนี้มันไม่ได้แรงนะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้แรงมาก โอ้โหโอ้ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยโอเคซื้อก่อน โอเคตัวตัวบน ใช้ในบนพื้น โอเค ใช้ได้มา โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย ฟรีซ่าโซเจอร์ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับขอโทษด้วย อันนี้กี่คนวะเนี่ยรู้กัน สามคน โอ้ ก็วันนี้อัปเกรดเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบหรอ อัปเดตโกคูกัน โอเค ดูเหมือนเริ่มมาก็จะไม่ค่อยไหวนิดนึงแล้ว เริ่มละมันเริ่มแล้วตอนนี้ โอเควางตรงนี้นะครับอ่าระวางงี้ เอา ฮัลโหล โอ้ยมีตังค์ไม่พอ อันนี้ตัวอะไรยิงเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบห้าบาทละ รอก่อน โอ้สี่เว็บอย่างเร็วอะ มาละมาละเงินมาละ ทำอะไรของมันวะ เฮ้ยเฮ้ย หลุดมาเนี่ยหลุดมาเนี่ย เฮ้ยอย่าหลุดเฮ้ยอย่าหลุดเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยแดงๆ วีซ่าโซเจอร์ ตามนั้น ปุ๊บ วางไงได้บ้างเนี่ย วางงี้แล้วกันนะ วางงี้นะ เผื่อมันหลุดออกมา จุ๊บนี่ ต่อไปต้องเราซื้ออะไรตัวอะไรเยอะแล้วนะ เราต้องอัปเกรดบ้าง อันนี้น่าจะไม่ อันนี้น่าจะไม่รอด ไม่เวฟเลยมา ผมพร้อมละ ตอนนี้คลิปไปสามนาทีแต่เวฟห้าก็ค่อนข้างที่จะเร็วเลย อ่าเนี่ยสี่ร้อยอัปเกรดก่อนครับ อันนี้อะไรหกร้อยยังยังมีตังค์ไม่พอ อันนี้อะไรเนี่ย อัปเกรดเท่าไหร่สามร้อยสิบ ปุ๊บอัปเกรดเลย โอเคนะ อันนี้อะไรเนี่ย ลิซ่าโซเจอร์อ๋อนี่ไงจะปล่อยอะไรออกมาเนี่ย เหมือนปล่อยเอ่อน้ำดำอะไรออกมา What ปล่อยอะไรออกมาวะ นะครับ ว้าย ดูหน้าครับ ผมนี่อย่างชอบเลย โอเคมา next wave เถอะเร็วๆ บางคนบอกว่าพี่ฮะพี่ฮะ ทำไม ทำไมพี่เดี๋ยวเกม Roblox ไม่เล่นเกมอื่นเลยฮะอยากเล่น พี่ใน War Thunder ก็คือ ผมก็อยากเล่นนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้จะ จะเอา คลิปจะเอาอะไรไปเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะ คือมันก็ต้องมีอะไรเสนอให้ดูด้วยไม่ใช่แบบ ไม่เล่นรถถังโชว์กากๆให้ดูเออนั่นแหละนะ เดี๋ยวเราฟาร์มรถถังเยอรมันก่อนนะ โอเค อ่าตอนนี้เราเข้าสู่เกมนี้ก่อน ปั๊บโกคูอัปเกรดก่อนนะเดี๋ยวหนึ่ง อันนี้อัปเกรดเลยไม่ได้เข้าสองตัวนะ อัปเกรดแล้ว โอเค คิริลินเหรอคิริน ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร มาเลยหกร้อยอันนี้อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดพอดีเลย ไอ้ตัวนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับอย่าเพิ่งไปอัปเกรดมัน โอ้โหนี่แม่งกับ นี่ไมฮีโร่ปะไม่รู้อะไม่ใช่มั้ง ใครที่รู้นะครับตัวตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ นั่นแหละนั่นแหละ อ่า wave แปดแล้วฮะ wave แปดแล้ว โอ้โหจะปล่อยอะไรออกมาวะเนี่ย เหมือนแบบ จานเหรอ เหมือน ไอ้จานเรืองแสงอะไรแหละ ก็คล้ายๆแบบ แม่เรียกไปล้างจานแล้วก็ปาใส่อย่างเงี้ยฟอบ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว โอ้ยเนี่ยกลายเป็น ทองเลยเหรอตัวอะไรวะน่ะ นารูโตะวะเนี่ยน่าใช่นะ โอ้ฝรั่งนี่ ไม่ไม่ค่อยรู้จักเลยนะ ใครที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้นะครับรู้รู้ว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ รู้สึกเหมือนผมปล่อยผมวางตัวเยอะมากสุดละ ใช่ไหม อ่า อันนี้อัปเกรดโกคู อันนี้ต้องชาร์จพลังปังยิงไปไม่ตาย อันนี้ wave สิบแล้วนะอีกห้า wave ก็จะจบละ ผมบอกเลยว่าบอสในไอ เอ่ออะไรวะในเกมนี้ไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่ นะครับ มันก็จะมีโหมด hardcore อะไรเปล่าไม่รู้ว่าอันนี้ผมน่าจะเล่นโหมดง่าย ปรับอันนี้อัปเกรดพันห้าเลยเหรอ พันห้าเลยเหรอ อ่าเกรดเลยเป็นเลเวลสอง เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย นี่ตัวอะไรวะเนี่ย เอซ่าโซเจอร์ มันไม่คิดจะตั้งชื่ออื่นเลยเหรอ เนี่ยโอเคมาแล้วมาแล้วโจมตีโจมตี โอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้โอ้โหโอ้โห ตอนนี้มันปล่อยเป็นลูกบอลละปล่อยเป็นบอลละ อ่า เจ้าเก็บไปเรื่อยๆนะ ไม่เก็บแล้วมึงเนี่ยอยาก เพราะมึงไม่มีส่วนร่วมมันสักอย่างเลย ไม่ค่อยได้ใช้งานนะอ่าโอเค wave clear wave สิบสองละ มาเงี้ย มา wave สิบสองละมา พร้อมละ อัปเกรดก่อน ชิกามารุ ไอ้เออสามก็ตันแล้วเหรอ ปล่อยเรือออกมาวะน่ะ กลับมารุ น่าจะเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นจัด อ่ะ อ่าอันนี้ โกคูอันนี้ใช้อะไร อ่ะตามนั้นละ โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่แล้วบอกเลย ไม่ไหวบอกไหว นี่วางเนี่ย ตัวอากาศไม่ยอมผมอย่างเดียวตัวที่วางบนเขาอะไรเงี้ย แปดร้อยตอนนี้หกร้อยหกสิบหกแล้วหกร้อยสิบเก้าหกร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยเถอะเร็ว แล้วเกตแล้วมาโอ้โหรัว โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย โคตรเยอะอะ เอาละใกล้ถึงหน้าที่คุณละ โอ้ระวังระวังระวัง อะไรวะเนี่ย นารูโตะ ตอนนี้สี่ร้อย สี่ร้อยเหรอ อ่า โอ้ยิงโคตรไกลอ่ะ โอ้ค่ะ ลวงหลังแล้วได้ใช้ประโยชน์ละต้องป้องกันข้างหลังด้วย มา เวฟสิบสี่กับเวฟสิบห้าแล้วครับผมสิบนาทีละ พอดีเลย นี่นี่เวลเนี่ยเวลศูนย์อัปเกรดก่อน โกคูอัปเกรดยังไม่ตันเลยเนี่ย มาอีกสี่ร้อยนะ ช่วงช่วงนี้ ผมเพิ่งผมเพิ่งตื่นแค่สองประมาณเกือบชั่วโมงเลย นะเสียงอาจจะไม่ค่อยดีอะไรมากเท่าไหร่ นะ นารูโตะเดี๋ยวยิงเหมือนทหารนะ ทหารนารูโตะอะ ชอบเลย โคตรเท่อะ หกร้อย เจ็ดร้อยไปเจ็ดร้อยไป เวฟสิบห้าแล้วเวฟสิบห้าท่านผู้ชม เราต้องชนะให้ได้โอเคไหม อ่า เสียงเสียงเกมอาจจะดังมากกว่าเสียงไมค์ผมนิดนึงนะเพราะว่ารู้สึก เสียงไมค์มันดังกว่าเปล่า นะ ไม่รู้อะ โอ้ตอนนี้แบบ ไฟลุกแล้ว โอ้บอสยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย ฟีฟ่าโซเจอร์เลือดพันแปดสิบ โหนารูโตะวิ่งใส่เลยอะ ปุ๊บปุ๊บมินิบอส แปลว่ามันต้องมีบอสอีกเลย จบแล้วดิจบแล้ว จบแล้ว เย่ฟรีซ่าโซเจอร์ นี่ เอาเอาจริงๆนะ คือกูเรียกเพื่อเอาใจไอ้ไอ้ตัวนี้เหรอ ผมนี่อยากชอบเลย นะ เอาตัวอะไรแม่ผมก็ไม่รู้อะ เกมอะดูดิ คุณดูดิ นะครับ อ่า มา ผมก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย สำหรับใครที่อยากได้คลิปอะไรสนุกสนุกนะครับ หรือว่าอยากได้เกมที่ตัวเองแบบชอบเล่นแล้วก็อยากให้ผมเล่นนะ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้เลยนะครับ สำหรับนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย